ใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนราชดำเนินนะครับก็จะมองเห็นว่ามีการดัดแปลงตึกที่อยู่ข้างทางให้เป็นหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากเปิดให้เข้าไปทดลองใช้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเปิดอย่างเป็นทางการ 28 เมษายนนี้นะครับและเจ้าหน้าที่ก็เลยแนะนำให้ใครที่สนใจนั้นไปใช้บริการหลัง 28 เมษายนน่าจะสะดวกสบายมากกว่าแต่ว่าวันนี้ครับคุณwootthinan นาฮิมจะพาไปดูว่าบรรยากาศด้านในน่าเข้าไปอ่านหนังสือแค่ไหนติดตามกันเลยครับ
หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่แยกคอกวัวถนนราชดำเนิน เป็นอาคารเก่าแก่ตกแต่งสวยคลาสสิกเลยครับ ทั้งภายในและภายนอก เน้นการปรับปรุงให้อาคารได้รับแสงจากธรรมชาติ ตัวอาคารเป็นสไตล์นีโอคลาสสิกที่ผสมผสานสถาปัตยกรรมตะวันออกและตะวันตก ออกแบบด้วยแนวคิดของการอนุรักษ์ก็เลยยังคงกลิ่นอายและรูปแบบเดิมๆไว้ แวบแรกที่ก้าวเข้ามาสัมผัสได้ถึงความโล่ง โปร่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ หอสมุดแห่งนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น และอีก 1 ชั้นลอยครับ ซึ่งหอสมุดเมืองกรุงเทพไม่ใช่แค่ห้องสมุดเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับเยาวชน และบุคคลทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวิดีโอมากกว่าค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกวิดีโอครับ
มันสะดวกดีอะค่ะ คือเรากดไปแล้วก็เขาจะรวบรวมข้อมูลไว้ในวิดีโอเลย แล้วก็สามารถเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ปกติชอบอ่านหนังสือประเภทไหนครับ
ทุกอย่างธรรมะ เรื่องการบ้านการเมืองทุกอย่างเท่าที่อ่านออกนะ หนังสืออังกฤษก็งูงูปลาปลาอะไร การศึกษาเราก็น้อยสมัยก่อน
ภายในไม่ได้มีแต่ชั้นหนังสือเหมือนห้องสมุดทั่วไปครับ แต่ยังมีทั้งนิทรรศการ ห้องฉายภาพยนตร์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อินเทอร์เน็ต ฟรี Wi-Fi และมีหนังสือเสียง หนังสืออักษรเบรล โดยแบ่งหมวดหมู่แยกตามชั้น ใครจะมาที่นี่ พกบัตรประชาชนแบบที่มีชิปการ์ดมาด้วยนะครับ เพราะต้องใช้สแกนเข้าออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ หรือมีพาสปอร์ต กรณีที่ไม่ใช่คนไทย แต่ถ้าใครอยากยืมหนังสือกลับบ้าน ก็ต้องสมัครสมาชิกรายปี ปีละ 10 บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากครับ แถมทันสมัยและสะดวกสบายด้วยระบบการยืมหนังสืออัตโนมัติมาใช้
ในฐานะที่คลุกคลีกับวงการการศึกษามาตลอดนะคะก็คิดว่า สำหรับคนในสมัยนี้ซึ่งพูดตรงๆนะอาจจะสมาธิสั้นเบื่อง่ายแล้วก็ชอบอะไรที่มันปุ๊บปั๊บฉับไวสำเร็จรูปนะ การสร้างบรรยากาศนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
เดิมทีกรุงเทพมหานครมีแผนจะปรับปรุงศาลาว่าการที่อยู่บริเวณเสาชิงช้า เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองและหอสมุดเมือง แต่ยังไม่สามารถย้ายที่ทำการได้กทมจึงต้องหาพื้นที่ใหม่ และมาได้ข้อสรุปที่อาคารเก่าแก่สูง 4 ชั้นนี้ ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ บริเวณสี่แยกคอกวัว และเช่าเป็นเวลา 30 ปี สำหรับเวลาเปิดให้บริการคือในวันอังคารถึงวันเสาร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม และในวันอาทิตย์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม แต่จะปิดในวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่นี่หาที่จอดยากครับ จึงไม่อยากแนะนำให้มาด้วยรถส่วนตัว แนะให้มาด้วยรถสาธารณะแทนครับ นับได้ว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแต่หนังสือเท่านั้นครับ แต่ที่นี่นั้นถือเป็นหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานครที่รวบรวมทั้งวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงหอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร ว่าจะกลายเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้ครับ อเนกพลปิญโยถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม NationTV รายงานครับ